อาการปวดกระดูกและข้อไม่ใช่ปัญหาที่พบได้เฉพาะในผู้สูงอายุเท่านั้น แต่แม้แต่คนวัยหนุ่มสาวก็ต้องเผชิญกับปัญหานี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ ความเจ็บปวดไม่ได้เกิดขึ้นเพียง เพราะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หรือลักษณะท่านั่งทำงานที่ไม่ถูกต้องเท่านั้น แต่นี่ยังเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงที่เกี่ยวข้องกับกระดูก และข้อหากไม่ได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้ ในชีวิตสมัยใหม่การนั่งเป็นเวลานานการเคลื่อนไหวน้อย และการรักษาท่าทางที่ไม่ถูกต้องเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้โรคเกี่ยวกับกระดูก และข้อเกิดขึ้นมากขึ้นในคนวัยหนุ่มสาวสัญญาณเริ่มต้นที่พบบ่อยของโรคได้แก่อาการปวดที่บริเวณไหล่ และคอหลังส้นเท้ารวมถึงอาการปวดตามข้อต่อต่างๆ เป็นต้น Flexvits เป็นวิธีการรักษาที่ดีเยี่ยมสำหรับโรคข้ออักเสบ และโรคข้อเข่าเสื่อม Flexvits ช่วยลดอาการปวด และบวมได้ในพริบตารักษาข้อต่อและเอ็น และช่วยให้คุณกลับมามีวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงได้สมุนไพรนี้ยังมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงตามอายุ คุณสมบัติ Flexvits เพิ่มปริมาณน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อ สามารถช่วยลดอาการปวดข้อ สามารถช่วยลดอาการข้อยึด ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงทั้งกระดูกเส้นเอ็นไขข้อ ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ ช่วยบรรเทาอาการปวดบวมของข้อเข่า ช่วยลดอาการข้อเข่าเสื่อมข้ออักเสบเก่า รูมาตอยด์ช่วยลดภาวะกระดูกพรุน ทันทีหลังจากใช้งาน Flexvits ทุกท่านสามารถปลดปล่อยตัวเองจากอาการปวดเท้า และเหนื่อยล้ารวมไปถึงตะคริวที่น่อง 98% ของผู้ตอบแบบสอบถาม ปลดเปลื้องความเจ็บปวดบริเวณข้อต่อ และโรคที่เกิดจากข้อต่อได้ถึง 94.9% ของผู้ตอบแบบสอบถามหยุดความทุกข์ทรมานจากการปวดเมื่อยไม่กี่นาทีหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ ทุกท่านมีผิวพรรณที่สวยสุขภาพดีขึ้นด้วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวหนังเต่งตึง และมีความยืดหยุ่นขึ้นช่วยคลายอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อ และข้อต่อปฏิกิริยาของผู้ตอบแบบสอบถามเป็นไปในทางที่ดี พวกเขาโล่งใจที่จะยอมรับว่าความเจ็บปวดถาวรในข้อต่อกระดูกสันหลังกล้ามเนื้อศีรษะ และอวัยวะภายในได้หายไป และไม่ย้อนกลับมาสร้างความกวนใจอีก และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ผลลัพธ์หลังจากการใช้งานช่วยให้ร่างกายบริสุทธิ์จากสารพิษ และเพิ่มออกซิเจนอย่างเข้มข้น มันช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน และป้องกันโรคภูมิต้านทานผิดปกติต่างๆ ช่วยคลายอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อและข้อต่อ คุณจะกลับมาเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และไร้ความเจ็บปวดหลังจากการฟื้นฟูเพียง1 เดือนผู้ใช้งานจะได้รับการปลดปล่อยจากความเจ็บปวดที่คงอยู่ตลอดไป ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากผ่านการทดสอบประสิทธิภาพผ่านการวิจัยทั้งหมด ได้รับใบรับรองที่จำเป็น และการประเมินของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ จึงแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้กับทุกท่านได้ใช้งาน ป้องกันการทำลายร่วมกันก่อนที่มันจะทำลายชีวิตของคุณ ข่าวดีก็คือคุณจะได้รับ Flexvits ด้วยราคาส่วนลด 50% จาก 1,980 บาทเหลือเพียงแค่ 990 บาท หากคุณสนใจสั่งซื้อโปรดเข้าชมเว็บไซต์ทางการของ Flexvits ได้ที่ลิงก์ด้านล่างในคำอธิบายวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นเพื่อซื้อสินค้าของแท้ คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา 2-3 วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า